สวัสดีค่ะ เกี่ยวข้าวกันทุ่งนาลุงพลป้าแตนนะคะ ผู้ใหญ่บ้าน จำปาดงก็มาช่วยเกี่ยวนะคะ FC นะคะ
รถเกี่ยวให้แบบ
สิแล้วแล้วนี่ยอมเดียวนี่
มันเป็นคือมันคือกำลัง
สิแล้วแล้วนี่
มันเฮียนี่แหละ
อืม
ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บเนี่ยมันคนสุดท้ายแต่มันบ่ได้เกี่ยวกันเลยนั่นแหละแล้วพอดีอัน พอดีดำดำแล้วเสร็จไปครึ่งนึงแล้ว โอ้โห เราต้องเบี่ยงเบนไปทางนี้ โอ้โหพริบตาเดียว เสร็จแล้วครึ่ง ยังไม่ถึง10 วินาทีเลยนะพี่น้อง
ลุงพลใส่เสื้อสีแดงนะคะ FC
โอ้โห นี่ค่ะเดี๋ยวเราจะหันมาทางนี้นะ ผู้ใหญ่สู้เด้อผู้ใหญ่สู้สู้
ใครไม่มีเกี่ยวเอากับเราก็ได้เด้อมีเหลืออยู่อันนึง
ลุงพลเสร็จแล้วพี่น้อง อ่ะเดี๋ยวเราไปเอาภาพรวม
เกี่ยวพอคนบ่นี่
ตอนนี้เราจะมาเอาอีกครึ่งหนึ่งนะคะ หมดไปแล้วครึ่งหนึ่ง ไม่ถึง10 วินาที
เร็วมากเลยเนาะเดี๋ยวแป๊บเดียวเสร็จแล้วนะคะ FC นะคะ
ดีใจมากเลยชาวบ้านมาช่วยเกี่ยว ป้าสู้นะป้าสู้นะป้าสู้แล้วพี่น้อง
ป้ามาแล้วนะคะ FC ป้ามาเกี่ยวแล้วนะคะนุ่น
ป้าสู้แล้วป้าสู้แล้วพี่น้อง
ป้าแตนเกี่ยวแล้วเด้อ กับลุง
ตู้เพลงอยู่ไหนเอ่ยอยากได้ ปีที่เรามีตู้เพลงสนุกสนาน สวัสดีค่ะคุณ
เวลาเดินต้องระวังนะเพราะว่า
เอา
เดี๋ยวต่อสั่งมันจะบาดเท้านะท่านผู้ชม
นี่นะคะ
ต่อสั่งข้าว นะขอบคุณท่านผู้ใหญ่แล้วก็คณะนางรำณบ้านเขาราศี
นะป้าแตนเด้อเสื้อสีม่วง ลุงเสื้อสีแดง
ณบ้านจำปาดงนะฮะ
ลุงใส่เสื้อสีแดงนะคะ
นะ ร่วมด้วยช่วยกันนะท่านผู้ชม
เดี๋ยวหลบแดดก่อน
อันนี้
ไม่โดน
ใส่สองด้านเลยหันหน้าหันหลัง
ต้องโดนแดด
เพราะว่าจะได้ของนี่เกี่ยวอันหนึ่ง
นี่ไง
ใครไม่ได้
เอาของลุง
ก็ เอาได้
นะนี่ก็เป็นความทรงจำแต่ละปีนะฮะ จากที่เราได้เกี่ยวข้าวร่วมกัน แต่ปีนี้ big surprise มากกว่า
มีชาวบ้านมาด้วย
ทีนี้มีชาวบ้านมาเกี่ยวด้วยนะคะ FC นะคะ
เนาะ
นี่ไงวิ่งมาสองลุงนี่
ที่เขายืนสะบดได้ไม่สงสัย สะบดเจ้า
ตีอันนี้ก็ได้ขึ้นมัน
โอ้ยไม่ได้ใส่รองเท้าผ้าใบมา
ตากออก
ไม่ได้ใส่รองเท้าผ้าใบเลย FC
จะต้องตากแดด ไม่ได้กองนะขยายออกนิดนึง
เขาบอกว่าถ้าไลฟ์สดให้ไปตั้งอยู่คันนา ถ่ายคลิปให้เดินตามได้เพราะไม่งั้นเฝ้ากล้องตลอดเวลา
นี่ไงถ่ายคลิป
บอกในไลน์กลุ่มแล้วทำไมไม่ดูกัน รู้ป่าวว่าใครโทรมาเนี่ย โทรใช่ไหม โทรตะกล้องตามหลังนี่ก็เดี๋ยวก็เดินไปดูกล้องเดี๋ยวก็เดินไปดูกล้อง ไลฟ์สดอยู่คันนา ไปก่อน ยูทูบเบอร์ตอนถ่ายคลิปไป40 50ตอนเกี่ยวข้าวมีอยู่3 คน เจ้าเขาบอกต้องตรงเลยนะเจ้าเด้อ ได้กล้องเข้าเถอะ
มาอยู่เด้อป้า ยายมาอยู่เด้อ
ยายมาอยู่เด้
ยายมาอยู่เด้อ
ไม่ไปก็ไม่มีรายได้เลย
เดี๋ยวยังหลังเด้ออุ้ยหัวกระปูใหญ่คักปูกบแล้วกระปูน้อยใหญ่คักแค่นี้
แนบก่อเขาไม่ย่าย
ฮะ
แนบหาแต่หัวกระปู
กระปูแล้วกบมันใหญ่กระดอ
บ่แล้วจะเชื่อแล้ว
แล้วมื้อนี้แหละ
แม่นบ่ยาย
จ้า
ลุยลุยลุย
ห่อนหลาย
เอาผู้ใหญ่เกี่ยวบ่ครับ เอาผู้ใหญ่เกี่ยวเราบ่ครับ
อันเกี่ยวไปชุดนึงแล้ว
ไปรถเกี่ยวบ่ครับ
ไปรถ
ไล่เท่าไหร่ครับเนี่ย
ไปละ
8
700
700ค่ะ
รถไถคือได้เจ็ดร้อยแพงอยู่เนาะ รถเกี่ยวแพงนะเนี่ย
ถ้าเข้ากกอดูแต่ยากแดดด้วยเดี๋ยว
สงสัยดอก
ต้องสงสัยดิ คนในรถ ก็เหลือเข้ากกอ
นี่ครับดูการวางข้าวของคุณลุงนะครับ
ละหาเกี่ยวน้ำมูเดี๋ยวว่างหาของไรอยู่ละกำใหญ่5 กำบ่ลุง 7
กำน้อย8 9
ทำแห้งกับฮุกก็
ออกมัดเงาเฮ็ด 8 กำ ไปรถ สีนะเพื่อสี รถปั่นมันปั่นได้อยู่แล้ว โอ้ทุกมือนี่เขาเอารถเกี่ยวแล้วครับเนาะ
สักพักคนก็จะนอน
แล้วไว้เข้าบนรถมาแห้งหมด
อืม
ทำใจบ่
ทำใจ ทำใจเป็นเรื่องธรรมดา
อ๋อมันก็เลยนอนใช่ไหม
ถ้าคนจะเกี่ยวเกี่ยวหมดแล้วแล้วมันหลาย
อ๋อ ระหว่างเกี่ยวมือกับเกี่ยวเครื่องมันแตกต่างกันใช่ไหมคะ
แตกต่าง
แตกต่างแล้ว
แตกต่างยังไงเอ่ย
มันน่าแล้วนี่แหละคนเกี่ยว
ลุงครับ ปีก้อนนี่
เอารถเกี่ยว
แจ็คกระสอบครับลุง
พัวไปพาแจ้คนเดียวก็ได้เอาคนเกี่ยวเนี่ยก็ไป
ปีก้อนนี่ได้แจ็คกระสอบครับ เขานั่น ประมาณ100หอดป่ะ
สอบบ่
ครับ
เต๋อเต๋อเดี๋ยวเกี่ยวไหมเต๋อ เดี๋ยวเกี่ยวมา
คิดว่าปีนี้ได้หลายกว่าเก่าป่ะ
ได้หน่อยกว่าเนาะ เพราะว่าปีกายดำเบิด
อ๋อ
ปีแล้วมันดำเบิด
ครับผม
หน้ามันก็เลยเขามันก็เลยหน่อยลง ปีที่แล้วเขาเฮ็ดเต็มหนึ่ง
โอ้ยายสมองมา
มาตั้งแต่รู้
พี่ผู้ใหญ่
เข้าหน้ากระโดดผู้ใหญ่ก็เลยไม่ได้ยินเฮ็ดหน้าเต็มหน่อยเด้อ
จะคลิปแล้วก็ไปช่วย
ยายเห็นอยู่หน้า
เฮ็ดดูตอนหน่อยตอนนี้ถึงเลยบ่ได้เฮ็ด
ครับ FC ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ
แต่ไอ้พวกที่เฮ็ดเข้าเลยเฮ็ดเลย
ถ้าเป็นสมัยก่อนต้องเจอกบทุกคอเลยนะ
ใช่ใช่
ตอนเป็นเด็ก
รู้จักแมงมันไหมคะ มันคล้ายๆตั๊กแตนแต่ว่ามันจะเป็นตัวอ่อน
ลองแล้วพี่
อันนี้ข้าวหอมมะลิตัวนี้
เจ้ากะ หัวเขาเกี่ยวตั้งแต่โดนแล้ว
โอ้โห จะเสร็จแล้วค่ะพี่น้อง จะเสร็จแล้วเปลี่ยน ที่เกี่ยวเลยครับพี่น้อง เสร็จแล้วโอ้โหไวมากเลย ไวจริงๆ โอ้โหเสร็จแล้วพี่น้อง
กล้องไปตั้ง
เสร็จแล้ว ผมไม่อยากจะเชื่อเลยครับพี่น้อง
ครับครับ
นี่นะคะ เสร็จแล้วเสร็จแล้ว ไวมากพริบตาเดียวเสร็จแล้วหนึ่งแปลง โอ้โห ร้อนร้อน นะ เปิดเสียงพิณเลยไม่อยากใช่ใช่เดี๋ยวยายก็ลืมเนาะ
กินข้าวเจ้ากินข้าวเตี้ยอยู่บ้านนั่น ข้าวเตี้ยมันเกิดเวลาเลยเกี่ยวไว้พร้อม
ยายก็จะลืมเปิดเสียงพิณ เปิดพิณเปิดพิณ เออมันจะได้ไม่เหงาเนาะ อินเทอร์เน็ตถึงไหมตรงนี้น่ะ ต้องเชื่อมอินเทอร์เน็ตแป๊บนึงก่อน เสร็จแล้ว มีน้ำด้วย มีน้ำมีค่ะน้ำ นี่ค่ะรถน้ำมาจอดบริการนะคะเรียบร้อยแล้ว นะลุงก็เลี้ยงกาแฟชาวบ้านนะคะ เลี้ยงกาแฟนู่นเสร็จแล้วค่ะนี่เหลืออีกตรงนี้จุดเดียวเอง นี่ค่ะเสร็จแล้วโอ้โหไวมาก
ยาวไปมั้ง
ไป
พี่โก้
เปลี่ยน
ยาวเหรอครับขึ้นบนเลยฮะ
มาแล้วพี่นาที โอ้
ครับ
เป็นกำลังใจทุกคนเด้อจ้า โอ้พี่นาทีป้าบ่นถึงเมื่อกี้เอง มาแล้วพี่น้อง
ลงแม่ที่ลงแม่เจ้าน่ะ
โอ้ เสร็จแล้วเอาทุกคนเปลี่ยนที่ใหม่
แล้ว อ้าวเพิ่งมาเสร็จโยกับเขาแล้ว โอ้ ยังไม่ได้เกี่ยวเลยใช้โยกับเขาแล้วเจ้า
อย่าเสียมาเกี่ยวนะ
มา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  โอ้ยยังไม่ได้เกี่ยวใช้โยละบอด เสร็จแล้วนะหนึ่งแปลงนะคะ FC 10 นาทีได้คลิปหนึ่งพอดีเสร็จ ยา10 นาที
10 นาที
จ้า10 นาทีเสร็จหนึ่งแปลงโอ้สุดยอด โอ้10 นาทีหนึ่งแปลงนะคะ โอ้ ช่องก้นไหนมาอย่างนี่
ตากก้อนมาโน่นเนี่ย ตากก้อน
ตากให้มันแห้งก่อนค่อยมัดได้
เอาไปห้อยตากแดดไว้นะ
โอ้
หลายอยู่ได้
สุดยอดเลย
เกี่ยวแล้ว
โอเคโอเคบอสโอเคบอส